สีเหลืองสองครับ
สีเหลืองสองใช่ไหมคะ
สีเขียวหนึ่งครับ
สีเขียวหนึ่ง
สีฟ้าสองชมพูสามสีส้มสี่เร็วๆหน่อยแม่ค้า
ฟ้าสอง เขียวสอง
แม่ค้าขอเร็วกว่านี้หน่อยค่ะ
เขียวหนึ่งเขียวหนึ่งใช่ไหม
แม่ค้าเปิดประตูจระเข้ออกได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่าโอเคสีเหลืองสามครับ
สีเหลืองสอง สองแล้ว
เขียวสี่ครับ
เขียวสี่ใช่ไหมคะเขียวสี่ค่ะ
เออเก่งมาก อันนี้ก่อนแข่งกันอยู่ดีกว่าสองคนนี้เตรียมตัวนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ตามโจทย์นะคะ
ตามโจทย์
ให้หยิบครั้งละสองลูกนะคะ ฟ้ากับชมพูค่ะ
ฟ้า ชมพู
อ่าเด็กจิ๋วชนะต่อไปเขียวกับเหลืองครับ
ได้แล้ว เขียวเหลือง
อ่าเด็กจิ๋วได้สองแต้มต่อไปแดงสองลูก
แดงสอง แดงสอง
เด็กจิ๋วอ่าพี่เกดได้หนึ่งคะแนน
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
สีฟ้าสองลูกครับ
สีฟ้าสองสอง
พร้อมกันพร้อมกัน
เอามากินลูกหนูลงก่อนนะ
เอาเหรอโอเค
สีอะไร
สองเท่าได้สองเท่าแล้วนะต่อไป เหลืองหนึ่งเขียวหนึ่งครับ
เหลืองหนึ่งเขียวหนึ่ง
อ่าเด็กเขียวมาก่อนต่อไปฟ้าหนึ่งชมพูหนึ่ง
เย้ ฟ้าหนึ่งชมพูหนึ่ง
เฮ้ยใครก่อนน่ะ
พร้อมกัน หนู
อ่าเด็กเขียวก่อนพร้อมกันนะพร้อมกัน
พร้อมกัน พร้อมกันพร้อมกัน
ต่อไปเหลืองสอง
เหลืองสอง
พี่เกดได้พี่เกดได้แดงสอง
แดงสองแดงสอง
อ่าเด็กเขียวได้
เย้
ม่วงสอง
เด็กจิ๋วสี่เด็กจิ๋วสี่เด็กจิ๋วสี่ เย้
อ่าการนับคะแนนหน่อยเมื่อกี้ใครได้ก่อนเนี่ยดูไม่ทัน
เมื่อกี้เมื่อกี้ หนู หนูไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้หนูได้ก่อนค่ะ
อ่าเขียวหนึ่งฟ้าหนึ่ง
เขียวหนึ่งสองหนึ่งเขียวอ่ะได้แล้ว
เด็กจิ๋วได้ก่อนการนับคะแนนนะครับกาย
อะไรต่อไปสีอะไร
ต่อไป เหลืองหนึ่งชมพูหนึ่ง
เหลืองหนึ่งชมพูหนึ่ง เย้
พี่เกดได้
สี่แล้ว สาม เอ่อฟ้าหนึ่งชมพู ชมพูหนึ่งได้แล้ว
อ่าเสมอกันเสมอกัน
พร้อมกันเลยสี่
อ่าต่อไปยากขึ้นนะยากขึ้น
สีฟ้าหนึ่งฟ้าหนึ่ง
ยากขึ้นเพราะน้องกายเป็นคนสั่งนะครับ
เย้ สี
นี่นี่ฟังลูกโอ๋ยากขึ้นเพราะจะมีสามต่อไปเป็นสามลูกนะ
สี สี ชมพูหนึ่งสีเขียวหนึ่ง
สามลูกรายการสามลูก ฟังลูกโอ๋ใส่โดมาเดี๋ยวนะน้องกายแป๊บนึงนะ
ได้แล้ว สีม่วงสีฟ้าสีแดง
นี่ฟังลูกโอ๋นะเตรียมตัวนะสามลูกนะ
แดงหนึ่งเย้
สามลูกนะครับระวัง แดงเหลืองเขียว
แดงเหลืองเขียว
เย้เกตได้
ฟ้าเหลืองแดงฟ้าเหลืองแดง
ฟ้าเหลืองแดงเลยฟ้าเหลืองแดง
เหลืองแดง
พี่กพี่เกตได้ ต่อไปเขียวม่วงฟ้า
เขียวม่วงฟ้า
เด็กเขียวได้ ม่วงม่วงฟ้า
ม่วงม่วงฟ้า
พี่เกตได้ เขียวเขียวม่วง
เขียวเขียวม่วง
เอาเด็กเขียวไปไหนพี่เกตได้
แดงชมพูเอาเมื่อกี้หนูพุ่งมาก่อน
พี่เกตได้พี่เกตได้
แดงชมพูเขียวดำ
แดงชมพูเขียวดำ
แดง
ดำไม่มีครับ
เขียวแดงชมพูเขียวได้แล้ว
เด็กจิ๋วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ต่อไป ชมพูชมพูชมพู
ชมพูชมพูชมพู ชมพู
อ่าพี่เกดได้ก่อน ม่วงเขียวม่วง
ม่วงเขียวม่วง
อ่าพี่เกดได้เขียวเขียวฟ้า
เขียวเขียว เขียวเขียวเขียว ได้แล้ว
<laughs> อ่าพร้อมกันพร้อมกัน
เสมอ
ชมพูชมพูม่วง
ชมพูชมพูม่วงอ่ะ
พี่เกดได้
ต่อไป
เขียวม่วงฟ้า
เขียวม่วงฟ้ามาแล้ว
เออเออนี่อะไรครับน้องกาย
ดอกสตรอเบอรี่
<laughs>
ได้แล้ว
อ่าพอแล้วเปลี่ยนเกมค่ะ